เมื่อวันที่ 22 มกราคมที่ผ่านมาได้มีข่าวว่า FBI รายงานคำสารภาพของ Brian ที่เจอในโน้ตบุ๊ก ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบริเวณที่เจอร่างของเขา สรุปคำสารภาพได้สั้นๆว่า เขาเป็นคนกำจัด Gabby นั่นแหละ ถ้าใครยังไม่เคยติดตามมหากาพย์ข่าวดัง Gabby และ Brian ก็อยากให้ไปตามฟังเรื่องราวให้เข้าใจก่อน หรือไปดูคลิปป้าส้มย้อนหลังก็ได้ค่ะ เพราะเรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวของคู่รักที่เพิ่งแต่งงานใหม่ในเมือง Moab รัฐ Utah ซึ่งพวกเธอถูกกำจัดทั้งคู่เลย ในเดือนสิงหาคมปี 2021 หรือปีที่แล้วนี่เอง ระยะเวลาที่เกิดเหตุก็ใกล้เคียงหรือเกิดก่อน Gabby ไม่นาน แล้วเรื่องนี้เกี่ยวอะไรกับคู่ Brian Gabby ด้วยหรอ คือมีหลายคนสงสัยค่ะว่า Brian เนี่ยเขากำจัดสองคนนี้ด้วยหรือเปล่า เพราะมันเกิดเรื่องบังเอิญหลายอย่าง เรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ ไคเลนอายุ 24 ปี เกิดที่รัฐโคโลราโด แต่ไปเติบโตที่รัฐมอนทานา ในปี 2015 เธอสูญเสียน้องชายที่รักไป เพราะมีคนเข้าใจผิด นึกว่าเขาเป็นผู้บุกรุกเลยถูกทำร้าย และได้ผ่านประสบการณ์ความรักที่ไม่ค่อยดี เธอจึงเผชิญกับความรู้สึกเศร้า จนเธอเคยคิดที่จะไม่อยากอยู่ต่อด้วยนะ ปี 2016 ไคเลนและพ่อตัดสินใจย้ายมาอยู่ที่เมือง Moab รัฐ Utah เมืองนี้เป็นเมืองเล็กๆที่ผู้คนแทบจะรู้จักกันหมด เธอบอกว่าการย้ายที่อยู่ครั้งนี้เป็นการช่วยชีวิตเธอเลย ไคเลนเป็นคนที่มีความเป็นศิลปินสูง รักศิลปะ เธอชอบเพ้นหินเป็นลวดลายต่างๆ ซึ่งในภายหลังเมื่อพ่อของไคเลนสูญเสียลูกสาวไป เขาก็ฝึกเพ้นหินเหมือนกัน เพื่อเป็นการระลึกถึงลูกด้วย 3 ปีผ่านไปปี 2019 ในขณะที่ไคเลนออกไปเดินป่ากับพ่อ ไคเลนก็พบผู้หญิงคนหนึ่งชื่อคริสตัล อายุมากกว่าเธอ 14 ปี ไคเลนและคริสตัลเข้ากันได้ดีมาก รักธรรมชาติ ชอบป่า ชอบเขาเหมือนกัน ส่วนพ่อของไคเลนก็เอ็นดูคริสตัลเหมือนลูกสาวอีกคน ทีนี้เรามาทำความรู้จักคริสตัลกันหน่อยนะคะ คริสตัลเกิดในปี 1982 ที่เมืองฮอตสปริง รัฐอาร์คันซอ เธอสูญเสียพ่อตั้งแต่ยังเด็ก และโตมากับพี่น้องทั้งหมด 4 คน เธอเป็นคนตัวเล็กนะคะ แต่ลุยมากๆ ชอบปีนเขา ตกปลา เดินป่า แคมปิ้ง เธอเป็นคนร่าเริงและทำให้คนรอบข้างหัวเราะได้ ในอดีตเธอเคยมีครอบครัวและหย่าร้าง และไม่ได้สิทธิ์ในการดูแลลูกๆ ซึ่งอายุ 19 13 และ 10 ขวบ อาจจะเป็นเพราะเธอเคยหลงผิดไปยุ่งเกี่ยวกับยาบางอย่างที่ไม่ดี คริสตัลตัดสินใจไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ Utah เช่นเดียวกับไคเลน และพวกเธอก็ไปเจอกันที่นั่นในปี 2019 และตกลงคบหาดูใจกัน โดยตั้งสถานะ In Relationship ใน Facebook เมื่อวันที่ 13 มีนาคม ปี 2019 ต่อมาในเดือนเมษายน ปี 2021 พวกเธอก็ไปจัดงานแต่งงานกันที่รัฐอาร์คันซอ และอยู่ที่นั่นประมาณ 2-3 อาทิตย์ และยังใช้โอกาสนี้ไปงานรับปริญญาลูกชายคนโตของคริสตัลด้วย หลังจากนั้นทั้งสองคนจึงเดินทางกลับมาที่ Moab ด้วยความที่ไคเลนและคริสตัลมีแผนที่จะไปซื้อบ้าน และใช้ชีวิตด้วยกันที่อาร์คันซอในอีก 5 ปี พวกเธอจึงประหยัดเงินกันมากๆ การใช้ชีวิตก็คือนอนในรถตู้ อยู่อาศัยเหมือนเวลาคนไปท่องเที่ยวตั้งแคมป์เลย โทรศัพท์มือถือก็ใช้ด้วยกัน ไคเลนจะใช้โทรศัพท์มือถือวิดีโอคอลคุยกับพ่อบ่อยๆ เพราะพ่อเธอไม่ได้อยู่ใน Moab แล้วนะคะ พอไคเลนมีครอบครัว พ่อก็ย้ายกลับไปที่รัฐมอนทานาแล้ว นอกจากนี้พวกเธอยังมีรถมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์ไว้ขับไปไหนมาไหนด้วย โดยจะจอดประจำอยู่ที่ร้านแมคโดนัลด์ซึ่งคริสตัลทำงานอยู่ ไคเลนทำงานเป็นแคชเชียร์ร้านขายของเล็กๆใน Moab และในวันที่ 12 สิงหาคม ปี 2021 ถ้าใครเคยติดตามข่าวของ Brian และ Gabby จะรู้ว่าเขาทะเลาะกันอยู่แถวๆหน้าร้านกาแฟและร้านขายของเล็กๆใน Moab รัฐ Utah นี่แหละ การทะเลาะกันครั้งนั้นไม่ใช่แบบแฟนงอนกันธรรมดานะคะ มันแบบค่อนข้างรุนแรงเหมือนกัน เลยมีใครก็ไม่รู้โทรแจ้งตำรวจ ตอนนั้นไคเลนเห็นและได้ยินเหตุการณ์ทั้งหมด และ Brian ก็เห็นเธอด้วย หลังจากที่ Brian และ Gabby ทะเลาะกันเสร็จ พวกเขาก็ไปทะเลาะกันต่อบนรถตู้ และขับรถออกจากตรงนั้นไป และก็มีภาพที่ตำรวจขับตามรถตู้ของ Gabby แล้วไปจอดไกล่เกลี่ยกันอยู่ ซึ่งวันนั้นตำรวจก็แยก Gabby และ Brian ออกจากกัน Gabby นอนในรถตู้ ส่วน Brian ตำรวจก็จัดหาโรงแรมให้นอนในเมือง ดังนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่ Brian อยู่คนเดียวไม่ได้อยู่กับ Gabby ต่อมาวันที่ 13 สิงหาคม ไคเลนและคริสตัลไปร้านนั่งเล่นนั่งดื่มแห่งหนึ่งที่ชื่อ Woody's Tavern ซึ่งพวกเธอจะมาที่นี่ประจำอยู่แล้วประมาณเดือนละ2ครั้ง เพื่อมาสังสรรค์และ hang out กับเพื่อนๆ ในคืนวันนั้นแหละที่ไคเลนและคริสตัลเล่าให้เพื่อนๆฟังว่า แถวๆที่พวกเธอตั้งแคมป์มีผู้ชายคนหนึ่งน่ากลัวมาก ตั้งแคมป์อยู่ใกล้ๆพวกเราเลย พวกเราจะย้ายที่ตั้งแคมป์ใหม่ละ แล้วก็บังเอิญสถานที่ที่ Brian และ Gabby เคยไปตั้งแคมป์ก็อยู่ไม่ห่างจากแคมป์ของไคเลนเท่าไหร่ ในคืนวันนั้นประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง ทั้งคู่ออกจากร้านและแวะไปบ้านเพื่อนอีกคน แล้วเล่าเรื่องเกี่ยวกับผู้ชายคนนั้นต่อ ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งผู้ชายคนนี้ได้ด้อมๆมองๆมาในเต็นท์ของพวกเธอด้วย ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร เพื่อนของไคเลนและคริสตัลเลยบอกว่า งั้นคืนนี้นอนที่บ้านนี้ก็ได้ มันอันตราย พรุ่งนี้ค่อยไปย้ายที่อยู่ แต่ไคเลนและคริสตัลบอกว่าไม่เป็นไร คงไม่มีอะไรขนาดนั้น แล้วพวกเธอก็ออกจากบ้านเพื่อนเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่ง โดยรถที่พวกเธอใช้เดินทางในคืนวันนั้น เป็นรถ SUV ยี่ห้อเกียร์ ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นรถของใครหรืออาจจะเช่ามาหรือเปล่านะคะ พอวันที่ 15 สิงหาคม จริงๆคริสตัลต้องมาเข้ากะที่ร้านแมคโดนัลด์แล้ว แต่ก็ยังไม่มาทำงาน และไม่ได้โทรแจ้งอะไรด้วย วันที่ 16 สิงหาคม ไคเลนก็ต้องเข้ามาทำงานแล้วเช่นกัน แต่ก็ยังไม่มา สรุปคือหายไปทั้งคู่เลย รถฮาร์เลย์ก็ยังจอดคาอยู่ที่ร้านแมคโดนัลด์ ในวันที่ 18 สิงหาคม พ่อของไคเลนก็โพสต์ลง Facebook แจ้งว่าทั้งสองคนหายตัวไป 4 วันแล้ว และที่น่าสงสัยคือทั้งคู่ได้เล่าว่า มีผู้ชายแปลกๆอยู่ใกล้ที่ตั้งแคมป์ของทั้งคู่ด้วย เขาเลยค่อนข้างกังวลในความปลอดภัยของลูกสาว ซึ่งก่อนหน้านี้ประมาณวันที่ 16 สิงหาคม พ่อของไคเลนก็ได้ไปแจ้งตำรวจแล้ว ตำรวจก็ยังตามหาไม่เจอ พ่อก็โพสต์ Facebook ไปเรื่อยๆ ใครเจอเบาะแส ใครเห็นรถลูกสาวผมบ้าง กรุณาแจ้งกลับด้วย และก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าทั้งคู่แค่ไปเดินป่าท่องเที่ยวแล้วติดต่อไม่ได้หรือเปล่า พ่อไคเลนก็บอกว่าไม่หรอก ฉันรู้สึกได้ว่ามันผิดปกติ วันที่ไคเลนต้องไปทำงานเธอก็ไม่ไป และไม่ติดต่อใครเลย ทีนี้ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อซินดี้ เป็นเพื่อนสนิทกับครอบครัวของไคเลน บอกพ่อของไคเลนว่าเธอจะไปหาทั้งคู่เอง แล้วเธอก็ขับรถออกไปจริงๆ ตามหาอยู่หลายชั่วโมงเลย จนกระทั่งเธอมองไปไกลๆ แล้วเห็นเหมือนโลหะเงินสะท้อนแดดเข้าตา เลยขับรถไปดูใกล้ๆ ก็เห็นรถ SUV สีเงินจอดอยู่ แล้วก็มีเต็นท์เปล่าๆ และกรงกระต่ายเหมือนเป็นสัตว์เลี้ยงตั้งอยู่ด้วย แต่ตอนนั้นซินดี้ไม่รู้ว่าเป็นรถของใคร ซินดี้โทรหาพ่อของไคเลนเรื่อยๆ เพื่อรายงานสิ่งที่เธอเห็น แต่ตอนนี้เธอถือสายไว้ตลอดไม่ได้วาง เธอเดินเข้าไปเปิดเต็นท์ก็ไม่มีใครอยู่ จากนั้นเธอก็เดินไปทางลำธาร และเห็นขวดเครื่องดื่มเกเตอเรด ซึ่งเป็นเครื่องดื่มเกลือแร่ยี่ห้อของฝรั่ง วางระเกะระกะอยู่ พร้อมกับร่างของไคเลนอยู่ในลำธารนั้น ซินดี้ตกใจและหันหน้าหนีทันที คืออยากเจอนะ แต่ไม่ได้อยากเจอสภาพแบบนี้ จากนั้นเธอก็รวบรวมความกล้าบอกพ่อของไคเลนว่าเธอเห็นอะไร และเมื่อบอกไปแล้ว พ่อไคเลนก็สบถเสียงดังมาก พร้อมกับเตือนซินดี้ให้รีบไปจากตรงนั้น ผู้กระทำอาจจะยังอยู่แถวนี้ก็ได้ ซินดี้รีบกลับเข้ามาในรถแล้วล็อกประตู และโทรแจ้งตำรวจ พออีก1ชั่วโมง ตำรวจมาสำรวจพื้นที่ก็เจอร่างของคริสตัลด้วย ร่างของทั้งสองที่ถูกพบเจอ บ้างก็ไม่มีเสื้อผ้าส่วนล่าง บ้างก็ถูกเปิดเสื้อขึ้นมา และมีร่องรอยการถูกยิงด้วย สถานที่ที่ซินดี้ไปตามหา จริงๆตำรวจเขาบอกว่าเขาตามหามาแล้วนะคะ ซึ่งจริงๆมันไม่ได้ยากเกินไปที่จะตามหาเลย ร่องรอยหลักฐานอะไรก็เยอะแยะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ก็น่าสงสัยเหมือนกัน ว่าตำรวจออกตามหาจริงหรือเปล่า หรือไม่ได้ตามหาเลย และมีข้อมูลเพิ่มเติมจากผู้ที่อาศัยอยู่ที่นั่นว่ามีเคสแบบนี้ และหาผู้กระทำไม่ได้หลายเคสเลย ข่าวก็ไม่ค่อยออก ไม่รู้ว่ากลัวนักท่องเที่ยวหายหรือยังไง และด้วยความที่พ่อของไคเลนก็กำลังตามหาผู้ร้ายทุกวิถีทางที่เขาจะทำได้ เลยรู้ข้อมูลมาว่า เมื่อวันที่ 14 สิงหาคม ห่างจากบริเวณที่พบร่างไคเลนไปครึ่งไมล์ มีการจัดงานแต่งงานและเชิญคนมาถึง 100 กว่าคน พ่อของไคเลนก็เลยส่งรายชื่อของแขกให้กับตำรวจและทีมสืบสวน เผื่อว่าจะไปไล่โทรถามและได้เบาะแสเพิ่มเติมบ้าง ว่าคืนนั้นเห็นอะไรผิดปกติไหม แต่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ก็เงียบ พ่อของไคเลนก็ไม่ได้รับการติดต่อกลับแต่อย่างใด ด้วยความที่ไคเลนและคริสตัลเป็นที่รักของคนในชุมชน Moab จึงมีธุรกิจ2แห่งใน Moab เสนอรางวัลสำหรับผู้ที่มีเบาะแสของไคเลนและคริสตัลถึง 10,000 ดอลลาร์ เมื่อตำรวจสืบสาวเรื่องราวต่างๆ ก็ได้ข้อสรุปอย่างรวดเร็วว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับ Brian หรอก แต่เมื่อซินดี้ปะติดปะต่อหลักฐานต่างๆ เธอกลับสงสัย Brian อย่างมาก เพราะ Brian และ Gabby ก็เคยตั้งแคมป์อยู่ไม่ห่างจากสองคนนี้มากนัก และ Gabby ก็ถูกกำจัดหลังจากที่เจอร่างไคเลนและคริสตัลไม่นาน เดี๋ยวเรามาสรุปความบังเอิญเป็นข้อๆเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ ว่าทำไมถึงมีคนสงสัยว่าผู้ชายที่น่ากลัวที่ไคเลนและคริสตัลพูดถึงน่าจะเป็น Brian ข้อแรก ไคเลนบังเอิญเห็นเหตุการณ์ที่ Brian และ Gabby ทะเลาะกัน ข้อที่ 2 Brian เคยตั้งแคมป์ใกล้ไคเลนและคริสตัล ข้อที่ 3 วันที่คาดว่าไคเลนและคริสตัลถูกกำจัด เป็นช่วงที่ Brian แยกกันอยู่กับ Gabby ข้อที่ 4 ร่างของไคเลนและคริสตัลมีร่องรอยโดนยิง ซึ่ง Brian ก็พัวพันกับอาวุธนี้อยู่แล้ว ตอนเขาตัดสินใจหยุดชีวิตตัวเองก็ใช้อาวุธนี้เช่นกัน ถึงแม้ว่าอาจจะเป็นคนละประเภทก็เหอะ ข้อที่ 5 มีชาวเน็ตฝรั่งเขาคอมเมนต์ไว้น่าสนใจดีนะคะ ก็คือจริงๆแล้ว Gabby และ Brian ทะเลาะกันก็ไม่น่าจะรุนแรงถึงชีวิต แต่ Gabby เนี่ยไปรู้เรื่องราวอะไรที่ Brian ทำไว้หรือเปล่า แล้ว Brian ก็กลัวว่า Gabby จะไปบอกใคร เพราะจะเห็นได้ว่าไคเลนและคริสตัลเสียไปก่อนละ จากนั้นจึงเป็นคราวของ Gabby ทีนี้เดี๋ยวเรามาสรุปไทม์ไลน์คร่าวๆกันค่ะ วันที่ 12 สิงหาคม Brian และ Gabby ทะเลาะกันหน้าร้านขายของที่ไคเลนทำงานอยู่ วันที่ 13 สิงหาคม ไคเลนและคริสตัลไปร้าน Woody's Tavern วันที่ 14 และ 15 สิงหาคม ไคเลนและคริสตัลหายตัวไป วันที่ 16 สิงหาคม พ่อของไคเลนแจ้งความลูกสาวหาย วันที่ 17 สิงหาคม Brian บินกลับฟลอริดาคนเดียว และวันที่ 23 สิงหาคม Brian ถึงบินกลับมาที่ Utah ทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของวันนี้นะคะ ต้องขอย้ำก่อนว่า อันนี้เป็นการตั้งข้อสงสัยของประชาชนหลายๆคน ที่หาข้อมูลและปะติดปะต่อเรื่องราวกันเอง เนื่องจากเคสของไคเลนและคริสตัลเนี่ยต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ไม่กระตือร้นที่จะสืบอะไรเท่าไหร่เลย ดังนั้นไม่มีข้อสรุปนะคะว่าเป็น Brian หรือเปล่า Brian อาจจะไม่ได้เป็นคนทำก็ได้นะ อาจจะมีผู้ชายแถวๆนั้นด้อมๆมองๆไคเลนและคริสตัลอยู่นานแล้วก็ได้ แต่ที่แน่ๆ คดีนี้ยังหาตัวการไม่ได้เลย สุดท้ายใครมีความคิดเห็นหรือข้อมูลเพิ่มเติมคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ แต่ขอแบบเบาๆ soft ๆนิดนึง เมื่อมีคนผ่านมาอ่านจะได้สบายตาสบายใจค่ะ และอย่าลืมกดติดตามป้าส้มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ